ตัวนี้เป็น <coughs> ตัวนี้เป็นต้นไม้หนึ่งต้น ส่วนเหนือดิน ส่วนใต้ดิน นะครับ ส่วนเหนือดินมี เรามีใบอ่อน ใบเพสลาด ใบที่โตเต็มที่ ใบที่ใกล้หมดอายุ มันมี การออกดอก มีตัวลูกอ่อน แล้วก็ลูกก่อนเก็บเกี่ยว อันนี้คือส่วนที่อยู่เหนือดินทั้งหมด ส่วนที่อยู่ใต้ดิน ก็คือระบบรากทั้งหมด นั้นสิ่งแรกที่จะบอกก็คือมองต้นไม้ให้เห็นตัวต้นไม้เป็นหนึ่งต้น อย่ามองเฉพาะชิ้นส่วน อย่ามองเป็นชิ้นเป็นตัวนี้เป็นตัวใบเป็นตัวดอก มองเป็นหนึ่งต้น ทุกส่วนมีความสัมพันธ์กันทั้งหมด นะครับ ทุกส่วนมีความสัมพันธ์กันทั้งหมด เพราะฉะนั้นมองต้นไม้ให้เป็นหนึ่งต้น นะครับ ระบบราก กับส่วนยอด มีความสัมพันธ์กันตลอดเวลา แล้วจะต้อง balance กันเสมอ ยอดกับราก สัมพันธ์กันตลอดเวลา แล้วต้อง balance เสมอ ถ้าไม่ balance เมื่อไหร่ อีกส่วนหนึ่งก็จะปรับเข้าหา ถ้าข้างบนใหญ่ ข้างล่างเล็ก ข้างบนก็จะทิ้งใบ สลัดลูกทิ้ง นะครับ ถ้าเผื่อข้างล่างคุณทำให้มันใหญ่ขึ้น ข้างบนก็จะใหญ่ตาม นะครับ สองส่วนนี้สัมพันธ์กันเสมอนะครับ อันนี้ตัวระบบรากเนี่ย ทำหน้าที่อะไร น้ำ ออกซิเจน รากทำหน้าที่ดูดน้ำ แถมด้วยแร่ธาตุทั้งหมด ธาตุอาหารธาตุอาหารทุกตัว รากก็ต้องดูดเข้าไป ดูดไปยังไงไปพร้อมกับน้ำ นะแล้วเวลาดูดมันไม่ใช่มันอยู่ๆมันจะ ดูดปุ้งเข้าไปได้เมื่อไหร่ อาศัยพลังงาน จากการหายใจ งั้นถ้าคุณกลับมาหาตัว เอ ที พี นะครับ หายใจเมื่อไหร่คุณเริ่มจากน้ำตาลน้ำตาลออกซิเจนเข้า product ของคุณคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำแล้วก็ เอ ที พี เอ ที พี ยังจำได้ไหมครับ?